ลดลง 1.60 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะสำหรับราคาทองคำในประเทศจากสมาคมผู้ค้าทองคำแห่งประเทศไทยค่ะวันนี้มีการปรับเพิ่มขึ้นลดลงไปเพียงหนึ่งครั้งในช่วงเปิดตลาดเท่านั้นนะคะทองคำรูปพรรณค่ะรับซื้ออยู่ที่ 23,498 บาทขายออกอยู่ที่ 24,350 บาทค่ะทองคำแท่งค่ะรับซื้ออยู่ที่ 23,850 บาทขายออกอยู่ที่ 23,950 บาทค่ะ ในช่วงนี้ค่ะก็จะมาต่อสายพูดคุยกับคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์นะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัท YLG Bullion Future จำกัดค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณสิริพรสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณฐิภาคะไม่ได้คุยกันมาหลายสัปดาห์เหมือนกันนะคะสบายดีใช่ไหมคะ
ค่ะ สบายดีค่ะ
นะคะสภาวะตลาดทองคำวันนี้ต้องบอกว่าปริมาณการซื้อขายนั้นค่อนข้างเบาบางทีเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ในสัปดาห์นี้ปริมาณก็ค่อนข้างจะลดลงมานะคะ ก็สังเกตได้จากการที่ราคาทองคำขยับบ้าง แต่ว่า
ค่ะ
อยู่ในกรอบแคบๆนะคะ แล้วก็เชื่อว่าจนถึงสัปดาห์หน้าก็น่าจะยังอยู่ในกรอบแคบๆ
ค่ะ
โดยที่
ค่ะ
แนวรับแรกจะอยู่ที่ 1,695 เหรียญ
ค่ะ
แล้วก็แนวต้านจะอยู่ที่ระดับประมาณ 1,615 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็น่าจะอยู่ในกรอบแคบๆเท่านี้นะคะ แต่ว่าถ้ากว้างขึ้นมาอีกนิดนึงก็อยู่ที่ 1,680 เหรียญ ซึ่งมองว่าไม่น่าจะหลุดนะคะ แล้วก็ส่วนแนวต้านด้านบนจนถึงสัปดาห์หน้านะคะ
ค่ะ
ก็น่าจะอยู่แถวๆประมาณ
ค่ะ
1,645 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ค่ะคุณฐิภาคะขอรับอีกทีค่ะเมื่อสักครู่เหมือนบอกว่า 1,695 เท่าไหร่นะคะรับ
อ๋อโทษทีค่ะ 1,595 ค่ะ
โอเคค่ะ 1,595
เป็นรับแรกแล้วก็รับที่สอง 1,580 ค่ะ
นะคะปัจจัยอะไรคะที่เรายังต้องติดตามกันต่อในสัปดาห์หน้า
ค่ะ ในสัปดาห์หน้านะคะ ก็ยังเป็นข่าวของทางฝั่งยุโรปเองนะคะ ในเรื่องของสภาวะวิกฤตหนี้ยุโรปเองนะคะอันนี้ก็อาจจะยังเป็นเรื่องที่นักลงทุนอาจจะยังต้องจับตามองนะคะก็อาจจะต้องดูว่าจะมีข่าวอะไรออกมาอีกหรือเปล่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นข่าวที่ออกมาดีก็น่าจะส่งผลกับยูโร คือตอนนี้เองตัวราคาทองคำเองก็ยังค่อนข้างไปในทิศทางเดียวกันกับค่าเงินยูโรนะคะ แต่ว่าเชื่อว่าจนถึงสัปดาห์หน้าก็น่าจะขยับไม่ค่อยมาก
ค่ะ
เพราะว่าอย่างตัวที่เป็นกองทุนใหญ่ๆเองก็ค่อนข้างจะหยุดกันไปแล้วนะคะคุณสิริพรวันนี้ก็ถือว่า
ค่ะ
จะเป็นวันสุดท้ายแล้ว เพราะว่าสัปดาห์หน้าก็เริ่มเข้าวันหยุดคริสต์มาสก็น่าจะเป็นการหยุดยาวแล้วก็เปิดอีกครั้งหนึ่งก็เป็นในช่วงปีใหม่เลยนะคะค่ะ
นะคะก็น่าจะได้เห็นการเคลื่อนไหวของราคาทองคำกันอยู่ในกรอบแคบๆนะคะ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะคืนนี้เนี่ยมีการเปิดเผยตัวเลขของสหรัฐอยู่หลายตัวเหมือนกันน่าจะส่งผลในสัปดาห์หน้าต่อราคาทองคำไหมคะ
ก็น่าจะส่งผลแต่ว่าไม่มากนักนะคะคุณสิริพรเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาจะสังเกตได้ว่าราคาทองคำเอง
ค่ะ
การรับข่าวของราคาทองคำกับข่าวของทางฝั่งสหรัฐอเมริกาก็ยังพอมีนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้มากนักนะคะ อย่างคืนนี้เองก็จะมีตัวเลข หลายตัวที่จะประกาศออกมานะคะ อย่างตอน สองทุ่มครึ่ง เองก็จะมี โพลรอยเตอร์ของตัวเลขทางสหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับรายได้ส่วนบุคคลนะคะแต่ว่าตัวที่สำคัญน่าจะเป็นตัวยอดขายบ้านใหม่ตอน
ใช่ค่ะ
4 ทุ่มนะคะในคืนนี้แต่ว่า
อือหือ
โดยรวมแล้วน้ำหนักของทางข่าวเกี่ยวกับทางฝั่งสหรัฐอเมริกาเองน่าจะไม่มากนักโดยที่กรอบในคืนนี้นะคะ
ค่ะ
ก็น่าจะอยู่ที่ระดับประมาณ 1,695 เหรียญจนถึงขอโทษทีค่ะ
ค่ะ
1,595 เหรียญจนถึง
ค่ะ
1,615 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
นะคะเห็นบทวิเคราะห์ในหุ้น Insight นะคะทาง YLG มีการประเมินทิศทางราคาทองคำในปีหน้าไว้บ้างแล้ว
ค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็สำหรับราคาทองคำในช่วงปีหน้านะคะเรามองว่าไตรมาสแรกนะคะก็
ค่ะ
น่าจะได้เห็นกรอบอยู่ที่ 1,450 เหรียญจนถึง 1,850 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ
ค่ะน่าจะเป็นทิศทางขาลงแบบนั้นเหรอคะ
สำหรับ ก็มีโอกาสในการย่อตัวนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับข่าวด้วยนะคะว่าจะมีข่าวอะไรออกมาหรือเปล่าเพราะว่าคือตอนนี้เองอย่างช่วงสั้นๆช่วงนี้จนถึงก่อนปิดปีนี้นะคะเรามองว่าโอกาสในการย่อตัวของราคาทองคำน่าจะมีได้มากกว่านะคะโดยที่แต่ถ้าย่อลงมาก็น่าจะได้
ค่ะ
น่าจะไม่หลุด 1,560 เหรียญนะคะสำหรับในช่วงนี้จนถึงก่อนปิดปีนี้นะคะแต่ว่าพอเริ่มต้นมกราคือเป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะคะว่าราคาทองคำจะดีดตัวแรงเลยหรือว่าอาจจะเป็นค่อยๆซึมลงทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าจะมีการประกาศตัวเลขอะไรหรือว่ามีข่าวอะไรออกมาทางฝั่งยุโรปหรือเปล่าที่จะเป็นตัวผลักทำให้ราคาทองคำสามารถปรับตัวขึ้นได้แต่ว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อือหือ นะคะ ค่ะ
ถ้ายังไม่มีปัจจัยอะไรใหม่ๆก็เชื่อว่าน่าจะได้เห็นการขยับตัวย่อลงนะคะแต่ว่าภาพใหญ่ของปีหน้าเองเราก็ยังมองจุดสูงสุดอยู่แถวๆประมาณ
ค่ะ
1,950 จนถึง
อือหือ
2,000 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งน่าจะได้เห็นหลังไตรมาสที่2ปีหน้าค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นช่วงนี้เป็นการพักฐานรอปัจจัยใหม่ๆเข้ามาในตลาดอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะก็ค่อนข้างแล้วก็อย่างปีนี้เองถ้าเราเทียบจากต้นปีก็ถือว่าราคาทองคำเองก็บวกขึ้นมาประมาณ 15% ได้จากต้นปีที่เปิดอยู่แถวๆประมาณ 1,420 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
นะคะก็เป็นแกลบที่ห่างอยู่เหมือนกันก็ต้องรอดูในปีหน้าว่าจะเป็นการดีดขึ้นแบบรุนแรงหรือว่าอาจจะเป็นการปรับตัวลดลงต้องติดตามปัจจัยต่างๆกันต่อไปนะคะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากนะคะคุณทิพา
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะทั้งหมดนี้ค่ะคือความเคลื่อนไหวในรอบวันที่เรานำมาฝากกัน